ก็มาเข้าสู่ paper ของวันนี้นะครับ เริ่มที่ BEM นะครับ เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยก็เชื่อว่ามันจะบวกผู้โดยสารเข้ามาให้กับ BEM ได้ค่อนข้างดีนะครับ หลังจากที่ลดราคาเหลือ ยี่สิบ บาท แต่กำไรไตรมาสสามเราทำไว้ เก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านนะครับ อันนี้ก็จะดีขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ซึ่งแน่นอนมันก็มาจากผู้โดยสารรถไฟฟ้าที่ดีขึ้น บวกกับรถที่ใช้ทางด่วนเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมันจะมีเรื่องของรถไฟฟ้าสีม่วงใต้นะครับ ซึ่งเชื่อว่า BEM เนี่ยน่าจะมีโอกาสได้สัมปทานนะครับ เพราะต่อเนื่องจากสายสีม่วงซึ่งเขาได้รับอยู่แล้ว ส่วนใหญ่รัฐบาลก็จะเลือกผู้ประกอบการที่ต่อเนื่องทำให้การดำเนินงานจะได้ไม่สะดุดนะครับ อันนี้ก็อาจจะบวกมูลค่าให้กับ BEM ได้อีกประมาณ ห้าสิบ สตางค์ถ้าได้สัมปทานนี้นะครับ แล้วก็ยังแนะนำซื้อนะครับ BEM ที่ target price อยู่ที่ สิบจุดหก บาทเหมือนเดิมนะครับ อีกตัวเป็นเอราวัณนะครับ เราทำ preview ไตรมาสสามเนี่ยออกมาที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านนะครับ ซึ่งก็ เรียกว่าดีขึ้นนะครับ จากขาดทุนปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบเป็น Q on Q เนี่ยมันก็จะลดลงนิดนึง สาเหตุที่ลดลงเนี่ยเพราะว่าในไตรมาสสามเนี่ยน่าจะมี book ค่าใช้จ่ายเข้ามาในเรื่องของการเปิดโรงแรมที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งถ้าไม่รวมตรงนี้เนี่ยจริงๆกำไรน่าจะดีขึ้นประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เรียกว่ามันก็เป็นค่าใช้จ่าย one time ที่เข้ามาเนี่ยแล้วก็เชื่อว่าโรงแรมที่ญี่ปุ่นก็จะดีขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ แล้วก็ค่าห้องค่า occupancy ต่างๆเนี่ยมันก็เป็นตัวเลขที่ดีขึ้นงั้นภาพรวมเนี่ยก็เชื่อว่าเอราวัณยังเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่ เราก็ชอบตัวนี้ที่สุดในกลุ่มโรงแรมนะครับ แล้วก็เชื่อว่าการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวเนี่ยจะช่วยทำให้ตัวนี้เนี่ยไปได้ต่อนะครับ ก็ยังแนะนำซื้อ target price อยู่ที่ ห้าจุดเก้า บาทนะครับ อีกตัวเป็น toa นะครับ toa เนี่ยเราก็ preview ไตรมาสสามออกมาที่ หกร้อยห้าสิบ ล้าน โตขึ้น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ยอดขายเชื่อว่าจะเติบโตขึ้นจากความต้องการที่เพิ่มขึ้นในประเทศนะครับ แต่ว่าที่เวียดนามเนี่ยมันจะติดลบไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ทำให้ในประเทศเนี่ยมันชดเชยกลับขึ้นมาได้ Margin เองก็เชื่อว่ายังอยู่ระดับสูงนะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ งั้นภาพของธุรกิจเนี่ยไม่ได้มีปัญหา แล้วก็จะมีนิดนึงก็คือในอนาคตเนี่ยด้วยราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเขามีต้นทุนที่เกี่ยวกับน้ำมันประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตรงนี้เราก็คาดว่ามันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เชื่อว่าด้วยสงครามเอ่ยแล้วก็ด้วยแนวแนวโน้มมุมมองของน้ำมันที่เรามองว่าอาจจะไปแตะที่ร้อยเหรียญเนี่ยก็ทำให้ต้องปรับตรงนี้ขึ้นมาทำให้เราปรับประมาณการปีหน้าลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกปีหนึ่งลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้น แต่ยังแนะนำซื้อนะครับ target price ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าปรับลงมาจาก สี่สิบ ที่เราเดิมที่เราให้ไว้เดิมนะครับ จริงๆมันจะมี paper อีก สองสาม ตัว แต่ว่าพูดสรุปคร่าวๆก็คือ Major พูดไปแล้วนะครับ BTS นะครับ มีข่าวสั้นๆว่าเขาอาจจะได้รับเช็คได้รับหนี้การจ่ายหนี้จากกทมประมาณ สองจุดสาม หมื่นล้าน อันนี้ก็น่าจะเป็นภายในปีนี้นะครับ ถ้ามีเข้ามาจริงเนี่ยน่าจะทำให้ cash flow ของ BTS เนี่ย มีดีขึ้นแล้วก็การไปลงทุนในโปรเจกต์อนาคตนี่น่าจะดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามต้องบอกว่า BTS นี่ก็ตรงนี้มันจะไม่กระทบกำไรนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันถูก book เข้าไปในตัว income statement หมดแล้วนะครับ เราก็ยังแนะนำซื้อนะครับสำหรับ BTS ส่วนอีกอันหนึ่งซึ่งเรามองเป็นเป็นอัปเดตของ Market Strategy ก็คือเรื่องของสงครามนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยเราเชื่อว่าสงครามเนี่ยจะค่อนข้างจำกัด area อยู่ที่อิสราเอลกับฉนวนกาซาคงไม่ลุกลามออกมานะครับ แล้วก็อันหนึ่งที่น่าจะเป็นเรื่องของผลกระทบเนี่ยที่ชัดเจนที่สุดก็เรื่องคือเรื่องของราคาน้ำมันนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คาดหวังว่าสงครามน่าจะไม่ยืดเยื้อ เพราะนี่ตอนนี้ก็มีหลาย ๆ ฝ่ายที่ออกมาพูดค่อนข้างเยอะแล้วที่จะให้อิสราเอลหยุดยิงนะครับ อันนี้ก็ต้องรอจับตาดูไป แต่ว่าเรามองเรื่องของ upside เนี่ยจะเป็นในกลุ่มของตัวน้ำมันนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่ยังอยู่ในระดับสูง แล้วก็อาจจะพุ่งขึ้นไปประมาณแตะร้อยอย่างที่บอกได้ ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเรียกน้องทัศน์มาอัปเดตเรื่องของน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับงั้นภาพรวมเนี่ยก็เชื่อว่ากลุ่มน้ำมันก็คงจะเป็นเรื่องของกลุ่มโรงกลั่นแล้วก็ พี ที อี พี ที่จะได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับ แต่ในภาพของ strategy โดยภาพรวมเนี่ยก็เชื่อว่าช่วงนี้ก็ยังมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะที่จะลงทุนก็อาจจะต้องจับตาแล้วก็ selective นะครับ เลือกลงทุนเป็นตัวตัวเน้นไปทาง defensive ซะมากกว่านะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมของ paper โดยคร่าวๆนะครับ